นวราตรีเป็นวันแห่งความสุข แล้วก็ความ สมหวังแล้วก็สำเร็จที่พระมารดา มอบให้กับลูกของท่าน เพราะว่าอะไรรู้ปะเป็นวันแห่งชัยชนะ เป็นวันแห่งท่านที่เรียกว่าปกป้องลูกลูกแล้วก็เรียกว่าคนที่รักท่านใช่ไหม ที่ปราบมารเพราะฉะนั้นแล้ว การที่มาร่วมงานนวราตรีเนี่ยก็คือท่านมาปราบมารที่อยู่ในใจเราใช่ไหม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความคิดลบหรือว่ามีจิตใจที่เรียกว่า ไม่มีความสุขอะแต่พอมางานนี้แล้วจะมีความสุขใช่ไหมมีความสุขไหม
มี
มางานนี้รู้สึกยังไงไหนบอกหน่อย
ปลื้มใจปลื้มปิติมีความสุข
มีความสุขจากข้างในเจ้าค่ะ
เช้าแล้วตอนบ่ายเป็นยังไงพูดเลย
ตอนช่วงเช้าจะ อิ่มสุขปลื้มข้างในมากเจ้าค่ะพอตอนเย็นก็คือเป็นปลื้มร้องไห้ร้องเพลงร้องไห้เลยเจ้าค่ะสุขใจมากเจ้าค่ะ
เหรอ
สุขเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ มีความสุขเจ้าค่ะ ยินดีที่ได้ตั้งร่วมความดีร่วมกันเจ้าค่ะ
ค่ะ
เจ้าค่ะ พอลูกเป็นลูกมาสร้าง มาร่วมในสร้างสิ่งที่ดีๆเจ้าค่ะ
ดีค่ะ ได้รับพลังบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็รู้สึกตื้นตันใจค่ะแล้วก็สิ่งที่ทำให้ก็มีความสุขอิ่มสุขนะคะ
ลูกมีความสุขมากเจ้าค่ะ มัน สุขออกจากข้างในปลื้มปิติเจ้าค่ะ มันเป็น
เช้ากับช่วงเช้ากับช่วงเย็นเป็นยังไง
ช่วงเช้ามันรู้สึกแบบ ปลื้มนะคะแบบข้างในมันมีความสุข แล้วตอนเย็นก็เหมือนรู้สึกแบบว่า ความสุขที่อิ่มสุขมากๆแล้วแบบเหมือนได้เฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความสุขปลื้มใจเจ้าค่ะเวลาเห็นตอนช่วงเช้าอะค่ะก็คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยเราก็ทำได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรได้
ทำเหมือนกับช่วยพระมารดาได้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอจัดงานใช่ไหมพอเห็นภาพเห็นอะไรออกมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ อืมใช่
ทุกคนก็ทำได้ถ้าใช้หัวใจทุ่มเทใช่เปล่าไม่ใช่เราไม่มีความสามารถ
ใช่ ใช่ค่ะ
ความสามารถอยู่ในตัวเราแต่อยู่ที่ว่าลงมือทำหรือเปล่า
ใช่
เราจะตั้งใจหรือเปล่าใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้เห็นแล้วใช่ไหมพอเราได้มาจัดเราได้มาช่วยมันเป็นความอิ่มเอมใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจ
ใช่ไหมลูกอาสาธุ
ลูกมีความ ปลื้มเจ้าค่ะ เพราะว่าได้แบบว่ามาช่วยงานเตรียมงาน แล้ว พอถึงวันพิธีแล้ว คือทุกอย่างมันลงตัวไปหมดแล้วมันมีความสุขปลื้มมาจากข้างในเจ้าค่ะ
เช้ากับบ่ายเย็นเป็นไง
ใช่คือ ช่วงเช้าเนี่ยตอน รับทาน คือมันดีมากเลยเจ้าค่ะช่วงนั้น รู้สึก มีความสุขแล้วก็ปิติใจค่ะ ช่วงเย็นก็ได้รับพลังที่แบบ คือเรา มันบอก มันดีมากๆเลยนะคะ <chuckles> อธิบายไม่ถูกเลยค่ะ
อธิบายไม่ถูก สาธุ
รู้สึกปลาบปลื้มในใจครับที่ทำให้ย่าได้บรรลุ ในจุดประสงค์ครั้งนี้ได้สำเร็จถึงกำลังเราจะน้อยแต่เราคือช่วยกัน
นี่คือความสามัคคีใช่ปะ
ผ่านอุปสรรคผ่านความสามัคคีไปได้ครับ
เออ
แล้วก็ให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดีถึงเราจะน้อย แต่ท่านก็ให้ผ่านแบบหมดแรงเนี้ยเช้าวันใหม่เราก็มีพลังเราก็ลุยกันได้ต่อครับ
สา นะ
ครับ
ที่แล้วเป็นยังไงเห็นเขารำเห็นเขารับบารมีมองเราเป็นผู้มองแล้วเป็นยังไง
ก็รู้สึก อิ่มอกอิ่มใจปลื้มในตัว
ใช่ไหม
ก็รู้สึก
มีความสุขไปด้วยขนาดเราไม่ใช่เป็นคนรำ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นเขารำแล้วมีความสุขไหม
ก็มีความสุขแทนเขาเหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ครับผม
เออสาธุ และปีนี้นะต้นไม่ต้องอายก็ต้องออกแสดงออกเหมือนสรรเสริญในท่านน่ะคนอินเดียผู้ชายอะไรเขาก็รำกันทั้งนั้นแหละลูกรู้ป่ะ ถ้าเรามายึดว่าอุ้ยเดี๋ยวคนอื่นจะมองว่ากูบ้าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเหมือนเราสรรเสริญในท่านน่ะนี่คืองานสรรเสริญพระมารดานะและมีความสนุกสนานและความสุขแล้วเราจะได้ความสุขตรงนี้จากการที่เราสรรเสริญท่านแล้วเราจะได้พลังตรงนี้กลับไปแล้วชีวิตเราจะมีความสุขเข้าใจหรือยัง
ครับ
เข้าใจแล้วนะปีหน้าต้องร่วมรำนะเออ ปีลูกปีนี้มาทุ่มเทช่วยแรงกายแรงใจใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
เพราะอะไรถึงมา
เพราะว่าสัญญากับพระมารดาไว้ครับเพราะ
ว่าอะไร
สัญญาว่าถ้าสามารถเข้าโรงเรียนได้จะมาช่วยงานครับ
ช่วยงานที่ต้องเป็นงานประจำหลักๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออตามอันนี้มาตามสัจจะใช่ไหมแล้วหัวใจด้วยไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนูเห็นที่แม่พวกแม่ที่เขาทำพิธีแล้วก็รำแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึก ตื้นตันมากครับ
เหรอ มีความรู้สึกตื้นตันเหรอ
ครับ
หรือว่ามองว่า ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้มองว่าบ้าใช่ป่ะ
ไม่ครับ
มองว่าเป็นความสุขแล้วก็การสรรเสริญใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เข้าใจแล้วนะ
ครับ
สาธุลูกน้องเฟิร์สเป็นไงคะ
มีความสุขเจ้าค่ะ ได้รำถวายเจ้าค่ะ
รำถวายชอบไหมคะ
ชอบ
มีความสุขไหม
มีความสุข
แล้วรู้สึกยังไงบ้างทั้งตอนเช้าที่เห็นแม่ๆเขารับพานแล้วก็แห่องค์แล้วเป็นยังไง
ตื้นตันกับแม่ๆเขาเจ้าค่ะ
เหรอ ตื้นตันเลยเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วตอนเย็นตอนรำล่ะ
มีความสุขเจ้า
ตอนแห่ล่ะ
ดีเจ้าค่ะ
เหรอ ภูมิใจไหมที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ภูมิใจเจ้า
ในการที่มาร่วมจัดงานด้วยใช่ไหมคะ
เจ้าค่ะ
สาธุนะลูกมาทุกปีไหมคะ
มาทุกปี
ใช่ไหม ปีมาทุกปีไหมลูก
ดี
<laughs>
มีความสุขเจ้าค่ะ
มีความสุขตอนไหนตอนได้รำ
ใช่แล้ว
นะคะ
เจ้าค่ะ
เป็นไงคะ มีความสุขไหมคะ
มีเจ้าค่ะ
แล้วหนูมาร่วมงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ดีไหมคะ ยังไง ไหนอธิบายหน่อย พูดเยอะๆหน่อยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นเจ้าค่ะ
ตื่นเต้น อายด้วยที่รำ เขิน ปีหน้าจะเขินไหมคะ ปีหน้ายังเขินอยู่ป่ะ ไม่เขินแล้วนะ อย่างงานประจำปี ถ้าเกิดมีงานประจำปีจัดเนี่ย รำถวายเลยนะ ใส่ชุดจัดเต็มเลยนะ กล้าป่ะ สาธุ
ลูกถึงจะมาช้าแต่ลูกมีความปิติมากเจ้าค่ะ มีปิติตั้งแต่พระบิดาโทรไปแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ ใจสู้ค่ะ
แล้วร่วมงานแล้วเป็นยังไง
มัน รู้สึกว่ามีความรู้สึกอิ่มสุขเจ้าค่ะ มันมาจากข้างในเลยเจ้าค่ะ ไม่ดับไปเลยค่ะ อยู่ตลอดเลยเจ้าค่ะ
สาธุ ความรู้สึกนะ ที่ทุกคนได้สัมผัสแล้วก็รับรู้ แล้วก็ หัวใจแห่งการเป็นลูกของพระองค์ เรียกว่าที่ท่านสถิตอยู่ในใจเรา ท่านสถิตอยู่ในใจเราไหม ใช่ไหม นี่คือการที่เรียกว่าเรารู้หน้าที่ของเรา ว่าครูบาอาจารย์มารดาแห่งจักรวาลที่อยู่ในจิตวิญญาณเราอะ ที่อยู่ในหัวใจเราอะ ท่านนำพาให้เราทำอะไร และในเมื่อวันของท่านน่ะ มันเป็นวันเรียกว่าประเพณีวันที่แห่งชัยชนะ วันที่ต้องร่วมสรรเสริญให้กับพระองค์อะ เป็นเหมือนวันเกิดท่านเงี้ย ถ้าเกิดเราเรียกว่าวันฉลองวันเกิดหรือวันอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวันสำคัญอย่างเงี้ย แล้วเรามาร่วมใจกันเนี่ย มันเป็นความเป็นมงคลนะลูกนะ แล้วการที่เสียสละไม่ว่าจะเป็นแรงกาย แรงใจ และปัจจัยที่เราสามารถที่เราจะให้ท่านได้ในการจัดงานครั้งนี้ แม่ก็ขอสาธุทุกคนนะ ขอให้มีความสุข แล้วก็สมหวัง แล้วก็สำเร็จ เจริญเจริญนะลูกนะ สาธุ